สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ Kwang E-Lee พาพี่น้อง มาบางแสนครับ จริงๆบ่ได้มาโดนแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ตามกาลเวลา ตอนนี้ผมยืนอยู่ ตรงสะพาน ที่ยื่นออกมาทะเล เป็นที่ จอดเรือประมง ที่อยู่ฝั่ง ใกล้ๆกับเขาสามมุก ช่วงนี้น้ำลดครับ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ ชายทะเล ฝั่งเขาสามมุก ก็ทุกอย่างค่อนข้างจะเงียบสงบ คลื่นก็ไม่ค่อยมี มื้อนี้เป็นวันที่สี่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เวลาก็อยู่ประมาณ เที่ยงๆครับพี่น้อง อากาศก็ค่อนข้างจะร้อน มื้อนี้บ่มีสาระหยังเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงามๆ บริเวณที่เรากำลังจะแนมเห็นคือเขาสามมุกครับ เขาสามมุก เขาลูกเดียวที่อยู่บางแสน และก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยลิง ลิงหลายขนาดพี่น้องเอ้ย นี่คือจุดที่เฮาเฮาแนมออกจากสะพานที่ยื่น ออกมาชายทะเลแล้วก็แนมไปบริเวณเขาสามมุก เฮาก็จะเห็นบรรยากาศ เขาสามมุก จากชายทะเลครับ กระจายพี่น้องเห็นสามร้อยหกสิบองศาครับจุดที่ผมยืนอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบเหงา เพราะว่า สถานที่ท่องเที่ยวก็โดนปิด ร้านอาหารก็โดนปิด ผู้คนก็จะไม่มี ก็จะเป็นสะพานที่ให้พี่น้องนักท่องเที่ยว ได้มาเบิง บรรยากาศของชายทะเลบริเวณ บางแสนครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมายืนอยู่ปลายสะพาน เงียบอีหลีครับพี่น้อง เงียบจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูเรือประมงที่จอดอยู่ครับ เป็นเรือประมงที่ ทอดสมอจอดอยู่ บริเวณ สะพาน ที่ยื่นออกมาของบางแสนจุดนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าเคินหยัง เดี๋ยวตอนท้ายๆที่ไปลงข้อมูลจะบอกพี่น้องอีกที่หนึ่งครับ นี่คือลักษณะของ เรือประมงมาเบิ่งใกล้ๆครับ เราก็จะเห็นธงเห็นไฟ เห็นอวนครับพี่น้องเห็นอวน ข้างหน้าเต็มเลยครับ ก็จะมีบันไดลงไปนะครับมีบันไดลงไป ก็ไปที่เรือครับไปที่เรือ ก็อีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่งให้ ให้พี่น้องได้เห็นครับเป็นทางลง จะมีเรือจอดรอครับพี่น้องมีเรือจอดรอ เป็นเรือเล็ก ก็จะมีอวน สำหรับหาปลามีอุปกรณ์สำหรับหาปลา ก็เป็น พื้นที่แหล่งทำมาหากินของคนในพื้นที่นะครับ ใช่เสื้อสีแดง ตัวนั้นคือ ขึ้นจากเรือขายเอง ตัวนี้เขาเรียกว่าท่าเรือหรือเปล่า จุดตรงนี้แหละที่ที่ที่เรือมาจอด
มันก็ไม่ใช่ท่าเรือแล้วพี่เมื่อก่อนก็เป็นท่าเรือ
แต่ก่อนเป็นท่าเรือ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เขาติดป้ายไว้เฉยสะพานราชนาวี
สะพานราชนาวี สร้างนานหรือยังตรงนี้เนี่ยที่มันยื่นออกมา
ก็หลายปี
หลายปีแล้วใช่ไหม คือบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าแหลมแท่น พื้นที่ตรงนี้เป็นแหลมแท่น ก็จะมี มีเรือมาจอด คือก่อนหน้านี้ก็ก็มีอยู่แล้วใช่ไหม
เยอะเยอะกว่านี้อีก
คือก่อนหน้านี้มีเยอะกว่านี้อีก ก็จะมีเรือหาปลาแบบนี้มาจอดอยู่ตรงนี้
เยอะก่อนเรือใหญ่กว่านี้อีก
เรือใหญ่กว่านี้อีก
เรือทำนี้เนี่ยพี่
เหมือนกับเรือตัว
เนี่ยนี่
สีส้มใช่ไหมเหมือนกับเรือใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรือแบบนั้น
ใช่
สมัยก่อน
แล้วก็เล็กๆ
ก็เรือเล็กแบบนี้ ก็เรือเล็กก็จะไปจอดที่หาด
แต่ก่อนไม่มีลานพี่
แต่ก่อนไม่มีลาน
มากินสบายตรงนี้เป็นสะพานปลาเก่า สะพานราชนาวีเก่า
แถวแถวนี้นี่เขาเรียกว่าสะพานราชนาวีเก่าเป็นสะพานปลาเก่า
ครับ
และเขาก็ขยายออกมา
อ่า
ทำยืดออกมาเรื่อยๆ
อ่า ทำที่ท่องเที่ยวอ่ะ
เป็นที่ท่องเที่ยว มีผลไหมมีผลกับการทำมาหากินเราไหม
เยอะมากเลย เยอะตอนนี้ทำอะไรกินเราลำบากหมดแล้ว
ไม่มีอะไรทำกินแล้ว
หมดแล้วแต่ดูเว้ยแล้วโควิดมาเงี้ยผมทำอะไรกินเนี่ยปลาเปิมไม่มีเนี่ยผมนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยเนี่ย
คือหาหาหาปูหาปลาก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
หมดแล้วพี่หมดไปตามยุคตามสมัย หมดไปเองเลยอะพี่
คือหมายความว่าคือปูปลามันหมด
อืม เมื่อก่อนชายฝั่งนี่เยอะแยะ
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่มีหายาก
พวกร้านอาหารตอนนี้ก็ปิดหมดแล้ว
หมดครับ
เงียบเลย โอ้โห แล้วพี่น้องเราอยู่ยังไง
คิดถึงบ้าน เราจะกินอะไรเราอยู่ยังไงเราจะ
<laughs> พี่น้องเราอยู่ยังไงเนี่ยพี่น้องเราอยู่ยังไง
เวลามามาทอดปงทอดปลาก็ยังจะมาไล่มานู่นมานี่ พวกคุณมีเงินเดือนกินผมผมไม่มีเงินเดือนกินอย่างเขานี่
เขามาไล่
ทีเขาก็ทอดปงทอดปลาโควิดรอบสองผมเข้าไม่ได้นะพี่เขากั้นหมดเลยนะ เขากั้นไม่ให้เข้าเลย เขาทอดปลาตากแดดผมยืนตากแดดจะจะมาไล่ผมอีกอะ
คือหมายความพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
นั่นแหละเขาไม่ให้เข้ามาเลย
ที่เรามาทอดแหทอดอะไรเนี่ย เอาละมันเกี่ยวอะไรกับโควิด
ผมบอกเขาบอกพวกคุณมีเงินเดือน อยู่เรือ ผมมาเช้ากินค่ำแต่มาบางวันผมก็ไม่ได้
เออ คือจริงๆเราทำมาหากินมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับการระบาดของโรคเนาะ เพราะว่าเราไม่เราไม่ได้ไปยุ่งกับใครเราไม่ไม่ได้ไปสมาคมกับใคร คือเราอยู่ในที่โล่งเราเราก็อยู่ตามวิถีชีวิตเรา คือเราก็ทำมาหากินของเราแบบนี้แหละ คือตัวโควิดมันได้มาหาเราอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไปหาโควิดอยู่แล้วใช่ไหม มันเป็นวิถีชีวิตเราเราอยู่ของเราแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
กั้นอะไร มั่ว
จริงๆมาตรการมันก็ มันก็ส่วนรวมเนาะแต่ว่ามันมันไม่น่าจะมา มาเกี่ยวข้องกับตัววิถีชีวิตเรา คือเราทำมาหากินก็เรื่องของเรา
พื้นบ้านอ่ะพี่ผมพื้นบ้าน
มันเป็นประมงพื้นบ้าน
ใช่
คือตื่นเช้ามาแล้วก็ทำของเราอยู่แล้ว
อ่าถึงว่าเขาบอกเลยเศรษฐกิจพอเออเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะอย่างเราอ่ะโอ้โอเคเลยนะ
เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม เออ
แต่ไม่เพียงไม่เพียงพอที่จะมีกินนะดิ
คือตอนนี้เนี่ยคือ คือหากินไม่เพียงพอ คือไม่รู้จะหาอะไร ไม่รู้จะหาอะไรคือออกเรือไปก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
บางทีซื้อน้ำมันไปขาดทุน
คือ ลงน้ำมันไปใช่ไหมไปหากลับมาก็คือขาดทุน ที่ขาดทุนก็คือ ของไม่มีปูปลาไม่ได้ เราลงทุนไปสามร้อยห้าร้อยแต่ละวันนี่ ก็คือศูนย์ คือถ้าสมมุติว่าเราหาได้เราก็ไม่รู้จะขายให้ใคร
ใช่ตรงนี้
ช่วงนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะขายให้ใคร เพราะว่าร้านอาหารก็ปิด แล้วเรือในชุมชนเราเยอะไหมครับ
แค่นี้ครับ
มีประมาณไม่ถึงสามสิบลำ
มีไม่ถึงสามสิบลำ
ถือว่า
คือออกกันทุกวันไหม
ไม่ บางวันเป็นบางลำบางบางลำ
เป็นบางเป็นบางลำเป็นบางวัน ก็เหมือนกับที่คุยกันก็คือคือออกไปก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้
เขาได้เขาวางวันนี้เขาได้สามวันนี้เขาได้ของวันนี้เขาไปวางไว้ก่อนแล้วอีกสองวันเขาไปหา
วางหลายวัน
คือหมายความว่าเราวางอวนไว้สองวันแล้วถึงจะไปเก็บ
ได้
นี่ขนาดทิ้งไว้สองวันเลยนะ
สองวันก็พอมี
สองวันก็พอได้อยู่
ก็พอหาได้
แต่ในช่วงสองวันที่เราไปวางไว้นี่เราคือปากท้องเราก็ต้องกินเนาะ
ใช่
คือเราต้องกินต้องอยู่ คือถ้ามันไม่ได้มันก็ มันไม่มีทางเลือกเนาะ คือมันเป็นมันเป็นวิถีชีวิตเราเราหาอยู่แบบนี้ แล้วไม่รู้จะไปหาอะไรต่อ
แล้วตอนนี้เรือเขาก็จ้างก็ไม่จ้างมาด้วยเขาจ้างไปเขาขาดทุนนะพี่
ไปไหนไม่ได้เลย
คือเรือก็ไม่จ้าง คำว่าจ้างคือจ้างไปทำอะไรครับ
ก็จ้างไปปลดปูปลดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้หมายความว่าบางคนนี่เขาไม่มีเรือ
เนี่ย
เขาจ้างเรือเราไป
ไปกับเขาอย่างเงี้ยจ้างไปอย่างเงี้ย
อืม เขาก็ไม่ได้จ้างเพราะว่าเขาก็ไปหาไม่ได้
จ้างเพราะว่า เขาทำเองดีกว่าเพราะเขาออกไปแล้วเขาขาดทุนนะเขาจ้าง ไม่ได้อะไรอ่ะ
อืม คือออกจากบางแสนไปเกาะสีชังก็ กี่กิโลล่ะ
ก็ผมก็ไม่เคยเขา เราก็ไม่รู้ว่าพี่เนี่ยแต่เล่นกันเป็นไมล์เป็นไมล์ของเขาแล้วจ้าง
คือคือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมีเรือใหญ่ที่ที่ไปลอยลำอยู่เพื่อลงแหลมฉบังไม่ใช่เหรอ
มันแหลมบางมันก็มีอะพี่มันก็มีเป็นท่าเรืออะไรของเขาหมดอะ
คือมันเป็นท่าเรือใหญ่
ใช่ใช่เขาเขา
แต่เวลาเราไปหาเราไปหาประมงเป็นเรือเล็กเนาะ
ใช่ เรือใหญ่เขาจะเป็นพวกไดหมึก ไดหมึกมั่งลากหมึกมั่ง
อืม
แล้วก็เรือตกปลามั่ง เพราะว่าตอนเนี้ยเรืออวนมันวางยากปลามันไม่ค่อยมีอะ
คือต้องตกเอา อาศัยที่มันลอย
ใช่ใช่
ลอยขึ้น ผิวน้ำ พวกหมึกพวกพวกปูพวกปลา
เพราะว่าเรือลากคู่มันเอาไปกินเขาหมด
คือเรือใหญ่ที่เขาลากลากคู่ลากลากสองลำคืออวนใหญ่ใช่ไหม
ลากคู่ ปาก ใช่ปาก
เออเขาเอาไปกินหมดแล้วเรือเล็กก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอวนเรามันก็สั้น
น้อย น้อยน้อยหมด
เออ
แล้วมาการทำกินตอนนี้มันลำบากเลยคือต้องระบุเลยใช้อวนตาเท่าไหร่เท่าไหร่วางอวนอะไร
อืม
ต้องขึ้นกับประมงเราจะเปลี่ยนอวนเราก็ต้องไปติดต่อประมงไปเปลี่ยนนี่ใหม่อีก
คือเราจะเปลี่ยนอวนเปลี่ยนขนาดตาของอวนคือความถี่ความห่างใช่ไหม
ใช่เราต้องไปแจ้งเขาอีก
ใช้ใช้ถี่มากก็ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าถ้าถี่มากมันก็ได้ปลาตัวเล็ก
ปลาเล็ก
คือย่านเรานี่สู้นายทุนเขาไม่ได้
ใช่
นายทุนเอาไปกินหมด อ่า
ใครมีทุนมีอะไรก็เอาไปกินหมดเลย
เดี๋ยวช่วงอย่างนี้นี่ เขาช่วยเหลืออะไรเราบ้าง
ใครใครจะช่วยผมใครจะช่วยอะมีใคร
นี่แหละ
ไม่มีใครเข้ามานี่หรอก
ไม่มีใครช่วยเหลือเลยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาค
ไม่มีอะ
เอกชนก็ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเลย ตัวเขาก็จะไม่รอดอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เรือเขาออกกลางคืนใช่ไหมครับ
แหม่เขาจะออกช่วงเช้าพี่
ออกเช้า
แล้วสายๆเขาก็วิ่งเข้า
สายๆเข้ามา
จะออกไปลำ ลงสาวลงปูลำก็ยังไม่เข้า
อืม คือช่วงช่วงช่วงที่เรายัง ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะ ก็ประมาณยี่สิบสามสิบปีได้ไหมย้อนหลังไปเนี่ย
ประมาณสิบกว่า
ประมาณสิบกว่าปี ย้อนหลังไปใช่ไหม คือความอุดมสมบูรณ์ก็ยังมีอยู่ หาอยู่หากินก็ก็ง่ายใช่ไหม
ก็อยู่ได้
เออ
เพราะว่ามันไม่มีโรคไงพี่ มันไม่มีโรคพวกพวกไปกินไม่งั้น
เออ
ของขายได้ไม่มีอะไร ร้อยสองสามร้อยก็อยู่ได้ไม่ได้ไงก่อนไม่ได้
อืม
จะหาปลากระบอกไปกินสักมื้อให้พอ
จะหาปลากระบอกไปกินสักมื้อหนึ่งก็ยังยากอยู่ใช่ไหมโอ้
ไม่ได้นะพี่มานั่งเฝ้าอย่างเงี้ยบางทีไม่ได้นะ
คือเป็น ผืนทะเลที่ที่เรามองเห็น ข้างหน้าเนี่ยเนาะ ที่เราออกไปแล้วไกลไหมออกไปจากตรงนี้ไกลไหม
เราจะแค่
ที่มองเห็นไกลๆเนาะ ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าหกสิบโล
ที่เรามองเห็นไกลๆตรงนู้นเนี่ยประมาณ ก็ไกล
เพราะบ้านไม่มีแล้ว
คือใกล้ๆรัศมีห้าหกกิโลนี้ไม่มีแล้ว มีน้อย แสดงว่าต้องออกไป เป็นสิบกิโลใช่ไหม หากินห่างออกไปเรื่อย มันก็เป็นทะเลลึกใช่ไหม ยิ่งลึกยิ่งหากินยาก โอ้ชายฝั่งก็หาไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วอะหมดแล้ว